الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกุรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้มา ทำการละหมาดอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะยืนยันนะครับความ เป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮ์ของเรานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ เราได้เห็น ตามสื่อออนไลน์นะครับอย่างเช่นว่า ไลน์เนี่ยนะครับ ก็ได้บอกกับเราว่า มีผู้เสียชีวิตนะครับ ที่นั่นที่นี่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับแล้วก็อายุเท่าไหร่ และเมื่อเราหันมาดูที่ตัวเราเองแล้วนะครับ ปรากฏว่าอายุของเราเนี่ย มากกว่าอายุของคนที่เสียชีวิตไปหลายๆปีนะครับหลายปี หลายคนที่เสียไปนั้นอายุน้อยกว่าเราหลายปี นั่นแสดงให้เห็นว่าอัลลอฮ์นั้นทรงโปรดให้โอกาสเรานะครับ ที่ให้โอกาสเรานั้นอยู่มากกว่าเขาเพื่อที่เราจะได้ ใช้เวลาเนี่ยนะครับในการซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ ตามที่อัลลอฮ์นั้นได้บอกในอัลกุรอานแล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกไว้ว่า สินค้าของอัลลอฮ์นั้นมีราคาแพงสินค้าของอัลลอฮ์นั้นคือสวรรค์เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องใช้ชีวิตของเราเนี่ยในการทำความดีในการทำอิบาดะห์ในการทำความดีต่อผู้อื่นต่อเพื่อนมนุษย์ต่อพี่น้องมุสลิมเพื่อที่ว่าสิ่งความดีต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นราคามันจะเป็นเหมือนกับราคาที่เราจะไปแลกซื้อกับสวรรค์ของอัลลอฮ์นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ที่เรานั้นมีพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามา และพระองค์นั้นทรงมีความสามารถมากครับพระเจ้าองค์เดียวกันนี่แหละที่พระองค์ทรงสร้างท่านนบีอาดัมมาสร้างโลกนี้สร้างจักรวาลแล้วก็สร้างพวกเรามาและชีวิตของเราเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับชีวิตของ ตั้งแต่ยุคท่านนบีอาดัมมาแล้วจนถึงเราเนี่ยเป็นเวลายาวนานหลายร้อยปีหรือว่าเป็นพันๆปี และเมื่อเราเกิดเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ย ยังจะมีโลกนี้จะอยู่ต่อไปอีก เป็นเวลาหลายหลายร้อยร้อยปีหลายร้อยปีเพราะฉะนั้น เราเนี่ยที่มันมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยถือว่ามีชีวิตสั้นๆมากนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะฉวยโอกาสว่า ในเมื่อคนยุคก่อนเนี่ยเขามีชีวิตอยู่และเขาจะต้องไปพบกับอัลลอฮ์เหมือนกับที่เราไปพบนั่นแหละเพราะฉะนั้น ถือว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้โอกาสเนี่ยที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเพื่อที่จะทำความดีให้มากๆเพื่อที่เราจะได้กลับไปหาอัลลอฮ์เพื่อที่เรานั้นน่ะ จะได้เดินทางไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่เรานั้นได้รับความสำเร็จนะครับ เพราะนั้นก็ สิ่งนี้เป็นสัจธรรมที่เราจะต้องตระหนักให้มากๆนะครับว่า เราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์นะครับซึ่งสิทธิ์นี้ก็คือ ที่อัลลอฮ์นั้นทรง ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับ โดยรายงานจากท่านมุอาซบินญะบัลนะครับอันมุอาซอิบนุญะบัลกอละกอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอ้มุอาซนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวมีความหมายว่าโอ้มุอาซ ท่านรู้ไหมว่าอะไรคือสิทธิของอัลลอฮ์ที่มีเหนือปวงบ่าวนะครับแล้ว ท่านก็กล่าวว่าอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นรู้ดีมากกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าอะไรจึงตอบว่าโดยการที่สิทธิของอัลลอฮ์ที่มีเหนือปวงบ่าวนั้นก็คือว่า บ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลายเนี่ยจะต้องเคารพภักดีต่อพระองค์และไม่ตั้งภาคีใดๆกับพระองค์นะครับนี่คือสิทธิ ที่เราจะต้องยืนยัน สิทธิของอัลลอฮ์เนี่ยที่เราจะต้องยืนยันสิทธิของพระองค์ว่าเราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเมื่อเรากล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์แล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องยืนยันสิทธิว่า สิทธิของอัลลอฮ์ที่มีเหนือเราก็คือว่าเราจำเป็นจะต้อง เคารพภักดีต่อพระองค์และไม่ตั้งสิ่งใดมาเป็นภาคีต่อพระองค์นะครับและหลังจากนั้น ท่านก็ได้ถามอีกว่า ท่านรู้ไหม อะไรคือสิทธิของบ่าวเนี่ยที่มีเหนืออัลลอฮ์ แล้วท่านมุอาซก็บอกว่าอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นทราบดียิ่งกว่านะครับท่านจึงตอบว่าอัลลายุอัซซิบะฮุมนะครับก็คือว่าจำเป็นที่จะเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างสิทธิในเมื่อเราเนี่ยตอบสนองสิทธิของอัลลอฮ์แล้วก็คือเราเคารพภักดีต่อพระองค์อย่างสุดความสามารถแล้วและเราไม่ตั้งสิ่งใดมาเป็นภาคีต่อพระองค์แล้ว หมายถึงว่าเราน่ะได้ทำให้สิทธิของพระองค์นั้นน่ะลุล่วงไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับโดยที่ไม่ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์และเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทำสิทธิของพระองค์สำเร็จลุล่วงแล้วเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกันนั่นคืออะไรก็คืออัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงลงโทษเราในวันกิยามะฮ์นะครับแม้กระทั่งในโลกดุนยานี้ก็เช่นเดียวกันอัลลอฮ์จะไม่ทรงลงโทษเราเพราะนั้นก็ เรามีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยภารกิจหลักก็คือเราจำเป็นจะต้องยืนยันสิทธินี้ที่อัลลอฮ์จะต้องได้รับจากเราก็คือเราจะต้องเคารพภักดีต่อพระองค์ส่วนรูปแบบต่างๆที่มีหลากหลายที่มีสีสันนะครับมีอะไรต่ออะไรมากมายเนี่ยอันนั้นคือรายละเอียดต่างๆที่เราจะต้องทำให้มันอยู่ในหลักการนี้ให้ได้นะครับไม่ว่าเราจะ ทำการค้าไม่ว่าจะทำสัญญาไม่ว่าจะ มีครอบครัวหรือว่าไม่ว่าจะอะไรก็เล่นการเมืองหรืออะไรทั้งหมดเนี่ย จำเป็นที่จะต้องทำให้อยู่ภายใต้สิทธิของอัลลอฮ์นี้นะครับเพราะนั้น ก็นะครับถือว่าเรานั้นโชคดีนะครับที่เราได้มีพระเจ้าของเราเนี่ยที่ยิ่งใหญ่มากสร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยและแม้แต่เราคิดอะไรเนี่ย พระองค์ก็ทรงรู้แล้ว นะครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย ชื่นใจนะครับทำให้เรานั้นสบายใจว่า แม้แต่เราคิดอะไรเนี่ยอัลลอฮ์ก็รู้แล้วแม้เราคิดจะทำความดีเราคิดจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์หรือว่าเราจะคิดฝ่าฝืนต่อพระองค์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทรงรู้แล้ว ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่เมื่อเราคิดนะครับเพราะนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์แล้วก็ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับและในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะมีข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เป็นหลักการที่อะไรเป็นปัจจัยที่ว่าจะทำให้เรานั้นเป็นมุสลิมที่มีความเข้มแข็งในโลกดุนยานี้ นะครับข้อมูลต่างๆที่อัลลอฮ์บอกว่าถ้าใครช่วยเหลืออัลลอฮ์อินตันซุรุลลอฮะยันซุรกุมวะยุซับบิตอักดามะกุมใครก็ตามช่วยเหลืออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเขาและจะทำให้เท้าของเขานั้นยืนหยัดมั่นคงเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นในอัลกุรอานเนี่ยมีข้อมูลมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยนะครับมุสลิมเราเนี่ยเป็นผู้ที่เข้มแข็งเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่เข้มแข็งและมองอัลลอฮ์นั้นในแง่ดีแล้วก็เตรียมตัวที่เราจะกลับไปหาพระองค์ แต่เหตุไฉนเราจึงไม่เป็นเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องกลับมาหาตัวเราเองแล้วก็พินิจพิจารณาแล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็ทบทวนตัวเราเองให้มากนะครับซึ่ง อัลกุรอานเนี่ยชัดเจนมากนะครับอัลกุรอานเนี่ยมีความหมายที่ชัดเจนมากและอัลลอฮ์เนี่ยบอกกับเราเนี่ยโดยที่พระองค์ทรง ยกตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ย เพื่ออะไรยกตัวอย่างเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องดุนยาเรื่องมนุษย์เรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยยกตัวอย่างเพื่ออะไรเพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ย เข้าใจง่าย พระองค์ทรงทำให้อะไรอินนามา อัลกุรอานเนี่ยวะละกอดยัสซัรนัลอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะละกอดยัสซัรนัลกุรอานะลิซิกริฟะฮัลมิมมุดดะกิร แน่นอนยิ่งว่าเราเนี่ยก็คืออัลลอฮ์เนี่ยได้ทำให้อัลกุรอานเนี่ยมันง่ายสำหรับการรำลึก แล้วมีใครไหมที่รำลึกฟะฮัลมิมมุดดะกิร รำลึกไหมเราเนี่ยคิดใคร่ครวญไหมในอัลกุรอานซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยได้ยกตัวอย่างได้ทำอะไรต่ออะไรได้อธิบายให้เราเนี่ยเข้าใจง่ายๆแต่เราก็ไม่พยายามที่จะเข้าใจไม่พยายามที่จะให้ความสนใจด้วยเหตุนี้เราจึงเป็นประชาชาติที่ตกต่ำเพราะอะไรเพราะเราทอดทิ้งสิ่งที่มีค่าและเราไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันจะสูญสลายไปในโลกดุนยานี้นะครับนี่คือปัญหา ใหญ่นะครับเพราะนั้น อัลกุรอานอายะห์นี้นะครับ ที่ผมจะนำมาฝากซึ่งเป็นอายะห์ที่สำคัญมากก็คือ เราจะ พิจารณาใคร่ครวญถึงคำของอัลกุรอานตั้งแต่ต้น แล้วก็คำที่อยู่ตอนท้ายนะครับว่ามันมีความ สอดคล้องกันอย่างไรนะครับซึ่งอัลลอฮ์นั้นได้กล่าวไว้นะครับว่า อัลัมยะนิลิลลซีนะอามานู อันตักชะอะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาฮิวะมานะซะละมินัลฮัก วะลายะกูนูกัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับลุฟะฏอละอะลัยฮิมุลอะมัดฟะกซัตกุลูบุฮุมวะกะซีรุมมินฮุมฟาซิกูนนะครับอายะห์นี้นะครับ บอกกับเราว่าไง ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือนะครับอัลลอฮ์นั้นถามมนุษย์ถามมุสลิมเนี่ยว่ายังไม่ถึงเวลาอีกหรือสำหรับคนผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยมุมินเนี่ยนะครับที่หัวใจเขาเนี่ยจะอ่อนนุ่มหวั่นเกรงต่ออัลลอฮ์ในการที่พวกเขาจะรำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับซึ่งคำว่าหัวใจของเขาอ่อนนุ่มเนี่ย ผู้ที่ให้ความหมายหะดีษเนี่ยบอกว่ามีอยู่สองแบบก็คือเราเนี่ยมีความคุชัวในที่นี้มีความคุชัวในการนมาซกับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุชัวในเวลาที่นอกนมาซก็คือเวลาเราได้ยินเสียงอัลกุรอานอะไรเนี่ยเราก็จะใคร่ครวญเราก็จะคิดเราก็จะไตร่ตรองนะครับเพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ถามว่ายังไม่ถึงเวลาอีกหรือที่คนมุมินเนี่ยหัวใจเขาจะได้อ่อนนุ่มเพื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับนึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็ทำให้หัวใจของพวกเขานั้นอ่อนนุ่มและยังไม่ถึงเวลาอีกหรือที่พวกเขาจะรำลึกถึงอะไรสิ่งที่เป็นสัจธรรมที่ถูกประทานลงมาก็คืออัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนี่คือสัจธรรมอัลฮัก นะครับ ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือที่หัวใจเราเนี่ยจะคล้อยตามแล้วก็จะปฏิบัติตามและให้ความสำคัญแล้วก็ศึกษาแล้วก็เพื่อที่จะนำมาปฏิบัตินั่นเองนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้มีหัวใจที่อ่อนนุ่มและเพื่อที่ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือที่พวกเขาจะไม่เป็นเหมือนกับคนที่อะไรได้รับคัมภีร์ก็คือพวกยิวและพวกคริสเตียนนั้นนะครับซึ่งอะไรพวกเขาเนี่ยเมื่อ คัมภีร์ของพวกเขาถูกประทานลงมายาวนานแล้วเนี่ยเป็นเวลาผ่านไปยาวนานแล้วเนี่ย หัวใจของพวกเขานั้นแข็งกระด้างนะครับหัวใจพวกเขาแข็งกระด้างและเมื่อหัวใจแข็งกระด้างแล้วสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรและส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้น อันนี้นะครับ เป็นอายะห์กุรอานที่ น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวก็คือว่า หมายถึงว่า ถ้าสมมติในกุรอานอายะห์เนี่ย อัลลอฮ์บอกว่าอะไรบอกว่ายังไม่ถึงเวลาอีกหรือที่ว่า คนมุมินเนี่ย หัวใจของพวกเขาจะได้อ่อนนุ่ม นะครับแล้วก็คำว่าหัวใจอ่อนนุ่มเนี่ย แล้วไปลงท้ายด้วยอะไร วะกะซีรุ ฟะกอซัตกูลูบุฮุมก็คือหัวใจของพวกคริสเตียนนั่นแหละเป็นอะไรแข็งกระด้างพวกยิวเนี่ยหัวใจแข็งกระด้างและเมื่อหัวใจแข็งกระด้างแล้วเนี่ยจะทำให้อะไรฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ นะครับส่วนใหญ่แล้วพวกเขาฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์เพราะอะไรเพราะว่าหัวใจแข็งกระด้างเพราะฉะนั้นมุสลิมเราเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้เป็นแบบพวกเขายังไม่ถึงเวลาอีกหรือในเมื่ออัลกุรอานเนี่ยมีทั้งหมดเลยกุรอานเนี่ยมีปัจจัยที่จะทำให้เรานั้นมีความเข้มแข็งมีความขยันขันแข็งนะครับในอัลกุรอานเนี่ยแล้วก็ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะ สอนเราเนี่ยให้เราน่ะมีปัจจัยต่างๆที่สอนให้เรานั้นเป็นผู้ที่เข้มแข็งและขยันขันแข็งอย่างเช่นว่าอะไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เมื่อนมาซอิชาเสร็จแล้วเนี่ยให้รีบนอน ถ้าเราไม่มีธุระจำเป็นนะให้รีบนอนเพื่อเราจะได้ลุกขึ้นมาทำการละหมาดตะฮัจญุดหรือว่าทำการละหมาดซุบฮีนะครับและเมื่อเราละหมาดซุบฮีเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะไปทำมาค้าขายทำอะไรแสวงหาปัจจัยยังชีพเนี่ยนี่คืออะไรนี่คือปัจจัยที่ทำให้มุสลิมน่ะเป็นผู้ที่เข้มแข็งแต่เรากลับทิ้งคำสอนของอัลกุรอานและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้บอกได้ขอดุอาให้กับอุมมะห์ของท่านว่าอะไรอัลลอฮุมมะบาริกลิอุมมะตีฟีบุกูริฮาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดประทานบารอกัตความจำเริญเนี่ยให้กับประชาชาติของท่านของฉันเนี่ยในเวลายามเช้าตรู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนบีเองก็ขอดุอาให้กับอุมมะห์ของท่านนะครับแต่ว่าเราเนี่ย ทำอะไรทำค้านกับอัลกุรอานทำค้านกับหะดีษโดยที่เรานั้นนอนดึก เรานอนดึกเรามั่วอยู่เรื่องของ โทรศัพท์อะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับที่เป็นการสื่อ social network อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถลุกขึ้นมาละหมาดซุบฮีได้หลังจากนั้นเราก็นอนต่อในเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะขอดุอาให้มีบารอกัตนะเราก็ไปนอนเวลานั้น เห็นไหมว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ทำขัดกับกุรอานและหะดีษด้วยเหตุนี้แหละเราจึงเป็นชนที่ว่าคนที่ไม่ใช่คนที่เขาไม่เชื่อในอะไรไม่เชื่อในวันโลกหน้าเนี่ยไม่ต้องการสวรรค์เนี่ยเขายังขยันขันแข็งกว่าพวกเราเพราะอะไรเพราะเขาเนี่ย ต้องการโลกดุนยาอย่างแรงกล้านะครับเขาต้องการแสวงหาดุนยาของเขาแต่เราเนี่ยต้องการทั้งดุนยาและอาคิเราะห์แต่เรากลับไม่เชื่อในอัลลอฮ์และไม่เชื่อฟังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะนั้น ก็นะครับ อายะกุรอานอายะเนี่ยนะครับ บอกให้เรารู้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามหลักการที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษเพื่อที่หัวใจเรานั้นจะได้เป็นหัวใจที่อ่อนนุ่มนะครับถ้าเรานั้นไม่ปฏิบัติตามความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ จะทำให้หัวใจเราน่ะแข็งกระด้างเหมือนกับคนพวกอะไรพวกอะห์ลุลกิตาบก็คือยิวแล้วก็พวกคริสเตียนเนี่ย พวกเขาน่ะหัวใจแข็งกระด้างและเมื่อหัวใจแข็งกระด้างแล้ววะกะซีรุมุนฮุมฟาซิกูนและส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์เพราะนั้น สิ่งนี้นะครับเป็นอายะกุรอานอายะนี้เป็นอายะที่ เตือนเรา อย่าให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีหัวใจที่แข็งกระด้างนะครับเพราะนั้น ทำยังไงเราจำเป็นที่จะต้อง มาตั้งต้นใหม่นะครับตรวจสอบตัวเองว่าเราเนี่ยรักอัลลอฮ์และรักรอซูลเนี่ยมากกว่าหรือว่าเรารักดุนยามากกว่า ถ้าเรารักดุนยามากกว่าแล้วเราไม่ได้นึกถึงความตายก็ขอให้เราเนี่ยพยายามตั้งต้นใหม่นะครับ แล้วก็เวลาเราไปส่งมัยยิตเนี่ยนะครับที่อะไรที่เป็นเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักที่กูโบรเนี่ยนะครับ เราเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเนี่ยเราก็น่าจะแสดงความเสียใจที่เขานั้น จากเราไป แต่มีคนบางคนน่ะคนมุสลิมบางคนนะครับก็ ไปพูดคุยกันนะครับเมื่อไปพบกันมีเพื่อนเพื่อนมาเจอกันแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็หัวเราะกันในกูบูรเนี่ยนะครับหัวเราะเหมือนกับมีความสุขหรือว่ามีความขำขันในกูบูรในขณะที่ หลุมฝังศพเขากำลังฝังศพกันอยู่เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ว่าไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับในเมื่อเราไปสู่กูโบรเราไปส่งมัสยิดเนี่ยเราน่าจะใช้โอกาสนี้ ในการรำลึกถึงความตายว่าคนที่อยู่ข้างใต้เนี่ยถ้าเขามีโอกาสเนี่ยเขาก็อยากขึ้นมาอีกแล้วก็มาแก้ตัวใหม่แต่เราอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยเรากลับไม่แก้ตัวเรากลับไม่แสวงหาโอกาสที่จะทำตัวให้เป็นคนดีเพื่อที่ว่าเมื่อเราลงไปอยู่ในนั้นแล้วเราจะอยู่อย่างสบายนะครับเพราะอะไรเพราะอัลกอบรุ ราวดะตุนมินริยาดิลญันนะห์ กูโบรเนี่ยมันคือสวนสวนหนึ่ง แห่งสวรรค์ของอัลลอฮ์เป็นสวนหนึ่งที่เป็นด่านแรกที่เราเข้าไปเนี่ยเราถ้าเราเป็นชาวสวรรค์เราก็จะอยู่สบายแล้ว เอาฮุฟรตุนมินฮุฟรินนาร์หรือว่ามันจะเป็นหลุมหลุมหนึ่ง ที่มาจากหลุมไฟนรกนั่นเองเพราะนั้น เราขอให้ใช้เวลาทุกวันนี้นะครับขยันขันแข็งเพื่อเราจะได้ไปอยู่สบายในโลกในกูโบรนะครับอย่าได้ให้ชัยฏอนหรือว่าดุนยาเนี่ยมันหลอกลวงเราจนกระทั่งนำความสามารถของเราเนี่ยไปใช้เพื่อดุนยาทั้งหมดเลยจนเราเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวไว้สำหรับเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความสุขสบายในหลุมฝังศพแล้วก็หลังจากนั้นซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานซึ่งถ้าผู้ที่มีสติปัญญาแล้วเนี่ยนะครับไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาสวรรค์หรือว่าความสุขสบายในกูโบรเนี่ยมาแลกกับสิ่งที่เขาเห็นในโลกดุนยาว่าเป็นความสวยเป็นความหรูหราเป็นความอะไรต่ออะไรที่คนกาเฟรเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอาคิเราะห์แต่เขาก็ ขวนขวายจนกระทั่งเราเนี่ยไปดูพวกเขาเราก็อยากได้เหมือนพวกเขาเราก็ทุ่มเทจนกระทั่งว่าเราลืมว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์และกูโบรนั้นคืออะไรไม่เป็นสวนแห่งสวรรค์ก็เป็นหลุมหนึ่งที่เป็นหลุมของไฟนรกเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นนะครับคิดออกแล้วก็กลับตัวกลับใจนะครับตั้งต้นใหม่ ให้เรานั้นทุ่มเทเพื่ออาคิเราะห์นั้นมากกว่าทุ่มเทเพื่อโลกดุนยาอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม